เอื้อหน่อย
ว่า
เจ้าเฮ็ดหยัง
พวงกุญแจ เมื่อยนำป้าดา หาพวงกุญแจบ่เห็นบ่เทื่อ ถามหาแต่พวงกุญแจ นั่น ได้แล้วเห็นบ่
จะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องเมื่อทางด้านแม่น้องอุ๋งอิ๋งแม่หน่อยนะคะออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะซึ่งว่ากันว่าโดนๆเทียทางด้านแม่หน่อยสิออกมาเคลื่อนไหวทีนึงเนาะพี่น้องเนาะนะคะซึ่งปกติเพิ่นก็สิมักออกมาโพสต์แบบเป็นคำคมนะคะหรือว่าเป็นการเฮ็ดคลิปจังซี่ไหมคะพี่น้องแล้วสำหรับการเคลื่อนไหวในครั้งนี้เพิ่นก็เคลื่อนไหวในรูปแบบคลิปค่ะพี่น้องแทบไม่น่าเชื่อเป็นอย่างคือว่าจังสันนะคะสำหรับทางด้านแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะหลังจากที่ว่าได้มีการเฮ็ดคลิปคลิปนี้ออกมาค่ะพี่น้องตอนนี้สำหรับยอดวิวใกล้สิได้แสนวิวแล้วค่ะพี่น้องโอ้โหก็ถือว่าสุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลคันเพิ่นขยันถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปนี้รับรองเลยนะคะว่าก็สิเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำมาหากินอย่างแน่นอนเพราะว่าสำหรับคนดูนี่ถือว่าพุ่งมากๆนะคะตอนนี้คนเบิ่งก็เกือบแสนแม่หน่อยได้มีการเฮ็ดคลิปอิหยังออกมาเป็นหยังคนคือเบิ่งหลายขนาดนี้เดี๋ยวสิคืนคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งกันนะคะซึ่งนี่ล่ะบอกเลยนะคะว่าคลิปคลิปนี้ของทางด้านแม่หน่อยนี่เฮ็ดเอา เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนนี่ก็ถึงกับอึ้งค่ะพี่น้องเป็นหยังคือต้องว่าจังสั่นแม่หน่อยนี่แอดมินก็บ่คิดคือกันนะคะว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ นี่พี่น้องเพิ่นบอกว่าป้าดานี่เพิ่นมักถามหากุญแจพันนะพี่น้องก็เลยได้มีการเฮ็ดกุญแจ แนวห้อยกุญแจแนวห้อยพวงกุญแจให้ทางด้านป้าดานะคะซึ่งก็บ่คิดว่าแม่หน่อยเพิ่นสิคิดได้ขนาดนี้ค่ะพี่น้องเฮ็ดถึงขนาดเป็นหยังคือว่าจังสั่นนะคะสำหรับ พวงกุญแจ ที่แม่หน่อยนะคะเพิ่นได้เฮ็ดให้ป้าดาก็คือเป็นอ่า ตุ๊กตาค่ะพี่น้องเป็นตุ๊กตาอันใหญ่ๆโอ้โหถือว่าเฮ็ดถึงขนาดแบบนี้นี่บ่มีเสียอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปคลิปนี้เรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนี่ก็ถึงกับอึ้งไม่คิดว่าแม่หน่อยจะทำอะไรแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นสีสันนี่คันคนที่ได้รู้จักแม่หน่อยอีหลีนี่หลายคนสิรู้นะคะว่าเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นคนตลกเด้ค่ะพี่น้องเพิ่นเป็นคนตลกอีกคนนึงเลยวันเถาะนะคะเดี๋ยวสิ มาเบิ่งคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แฟนคลับกันนะคะว่าหลายๆคนนี่มีความคิดเห็นว่าจังใดแน่หลังจากที่ทางด้านแม่หน่อยได้มีการเฮ็ดคลิปแบบนี้ออกมานะคะผู้นี้บอกว่า อ่ามันยังตัวน้อยอยู่แม่เอ้ยพันนะพี่น้องผู้นี้บอกว่าอ่าขอด้วยพวงนึงพันนะพี่น้องนะคะผู้นี้บอกว่ามันสิหายทั้งตุ๊กตาแล้วก็กุญแจหลักข้าวนี่ <laughs> นะพี่น้องเพราะว่าตุ๊กตานี่ถึงแม้ว่าสิใหญ่ก็ตามค่ะพี่น้องแต่ว่าคันห้ามันแบบ อ่าดูสวยงามนะคะก็อาจสิเสียได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอาจสิมีคนจ้อง ตุ๊กตาตัวนี้อยู่ก็ได้นะคะนี่หลายคนก็บอกว่า เฮ็ดคักบัดที่นี่ปะดาพันนะพี่น้องผู้นี้บอกว่าพวงกุญแจของแท้จ้าแม่น้อยนะคะนี่หลายคนก็บอกว่าดีใจเด้อจ้าแม่ที่ได้ให้ตุ๊กตาตัวนี้น้องในวันที่สี่นะคะซึ่ง บอกเลยนะคะว่าสำหรับในตอนนี้นะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องนี่มีตุ๊กตาหลายอีหลีค่ะพี่น้องเป็นหยังคือว่าจังสันสำหรับตอนแรกๆที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้ เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะตั้งแต่กี้ตั้งแต่กี้พูดพี่น้องขัดคนที่ เอ่อคิดคิดพ้อนะคะก็สิรู้นะคะว่าอุ๋งอิ๋งน้องเคยเว้าขึ้นอยู่ทีนึงนะคะว่า ลาอยากได้ตุ๊กตาพันนะพี่น้องซึ่งว่ากันว่าสำหรับในตอนนั้นหลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นอุ๋งอิ๋งน้องบอกว่าน้องอยากได้ตุ๊กตานี่หลายๆคนก็พากันแห่ซื้อมาให้น้องกันรัวๆค่ะพี่น้องตอนนี้ว่ากันว่าบ่มีฮอดหม่องสิไว้ตุ๊กตาแล้วอยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ว่ากะด้วยความที่ว่าน้องเป็นคนที่แบบ มัก แบ่งปันมักบริจาคนะคะน้องก็ได้มีการนี่ล่ะมาขออนุญาตพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ว่าได้มีการส่งตุ๊กตาให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนี่ล่ะน้องก็ได้มีการอ่าเอาไปบริจาคให้สำหรับเด็กน้อยให้สำหรับโรงเรียนที่มีเด็กน้อยไหมคะพี่น้องนะคะก็ถือว่าน่ารักมากๆนะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับตุ๊กตาเอิ้นว่ากะ ได้มีหลายท่านหลายคนนะคะแห่ส่งตุ๊กตาให้อุ๋งอิ๋งกันรัวๆนะคะเพราะว่าสำหรับตั้งแต่กี้นี่น้องกะเป็นตาเลือโตนแห้งเนาะพี่น้องเนาะน้องบอกว่าน้องอยากได้ตุ๊กตานะคะแล้วตอนนั้นนี่คือว่า แบบตุ๊กตา แบบงามอันตัวงามๆไหมคะพี่น้องนะคะน้องบ่มีเลยนะพี่น้องเนาะก็ต้องเข้าใจนะคะว่าคันเขามาช่วงแรกๆนี่ก็สิเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่า จังได๋ล่ะคะพี่น้องก็คือจังแบบว่าเป็นเด็กน้อยตาดำๆผู้นึงเนาะพี่น้องเนาะนะคะที่นี่ล่ะอยากมีตุ๊กตาเป็นของเจ้าของนะคะแล้วเป็นจังได๋บัดที่นี้พี่น้องนะคะจากอุ๋งอิ๋งในวันนั้นสู่อุ๋งอิ๋งในวันนี้จากเด็กน้อยที่บอกว่าถามหาตุ๊กตาอยากได้ตุ๊กตานะคะกลับกลายเป็นว่าในวันนี้ตุ๊กตานี่ล้นเฮียนค่ะพี่น้องว่าไม่ฮอดหมองเสียไว้บ่แม่นเพียงแค่ตุ๊กตาเด้นะคะยังมีสิ่งของอื่นๆมากมายบ่ว่าสิเป็นเสื้อรองเท้า แล้วก็อื่นๆอีกค่ะพี่น้องที่หลายๆคนได้พากันแห่ส่งมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะก็ถือว่าสุดยอดมากๆเนาะสำหรับเด็กน้อยผู้นี้นะคะแอดมินมองว่าน้องนี่ บ่เป็นคนธรรมดาแท้ล่ะพี่น้องเป็นหยังคือว่าจังซั่น คันเว้าถึงเรื่องความฮอตความปังของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง เด็กน้อยคนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับลองสังเกตเบิ่งตั้งแต่มื้อแรกนะคะตั้งแต่มื้อแรก ที่เข้ามาสมัครนะคะออดิชั่นกับบอสโจอยู่หลังฮ้านหลังเวที ตั้งแต่มื้อแรกค่ะพี่น้องต้องบอกเลยนะคะว่า แววที่ว่าสิดังนี่มี ตั้งแต่มื้อแรกคือว่าออร่าจับไหมคะพี่น้องนะคะแล้วบัดที่นี้แฮ่งได้ขึ้นไปร้องเพลงเทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกนี่แฮ่งคักไปก่อนเก่าบัดที่นี้พี่น้องออร่านี่ รู้เลยนะคะว่าเด็กน้อยผู้นี้นี่บ่ธรรมดาแล้ว เอ่อเอิ้นว่า อยู่ที่วาสนาอีหลีเด้อค่ะพี่น้องนะคะเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น คันแบบคนสิบ่ดังนี่ปั้นจั่งใดก็บ่ดังเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ เข้ามามื้อแรกนี่ก็มีกระแสทันทีเอิ้นว่ามีกระแสความดังเข้ามาทันทีแล้วบอสโจก็ได้มีการปั้นค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการแต่งเพลงหอบฝันมาลังฮานนะคะของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่บอสโจได้มีการนี่ล่ะให้ทางด้านอาจารย์นักดนตรีนะคะ แต่งเพลง เพลงนี้ให้อุ๋งอิ๋งนะคะเอิ้นว่าโอ้ ได้ตอนนี้ว่ากันว่าได้ยี่สิบกว่าล้านแล้วค่ะพี่น้องถือว่าบ่ธรรมดาเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ได้มีการเล่าถึงเรื่องราวชีวิตของเด็กน้อยตาดำๆผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะที่ว่ากันว่าเคยยากลำบากตั้งแต่กี้นะคะแล้วจนตอนนี้ เป็นคนที่มีกระแสมาแรงมากๆนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากวันนั้นสู่วันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วในตอนนี้น้องก็ได้มีบ้านเป็นของเจ้าของได้มีรถเป็นของเจ้าของแล้วพี่น้องด้วยน้ำพักน้ำแรงของน้องเองนะคะว่ากันว่าอาจจะมีการขยับขยายอาจจะมีการแต่งเติมเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้อีกบ่ก็ต้องมารอเบิ่งอีกที่นึงเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เชื่อว่าความฮอตความปังของอุ๋งอิ๋งนะคะน้องก็สิแบบ ปังแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้องนะคะบ่มีที่ทาว่าสิลดลงอย่างแน่นอนได้เห็นแล้วนะคะว่าโอ้ คือจังทางด้าน หลวงปู่เสือนะคะที่ว่าเคยได้บอกถึงอุ๋งอิ๋งไว้นะคะว่า คันอยู่กับบอสโจคันอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับรองเลยนะคะว่าอีกสิบปีนี้อุ๋งอิ๋งน้องก็สิดังแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะเอากะส่งกำลังใจให้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่ากันมาตอนนี้นี่เฮาก็ได้เห็นเนาะพี่น้องนะว่า แทบจะไม่มีเวลาได้นอนเลยนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งแต่ว่ากะคือจังหวะนั้นนะคะพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของน้องน้องกะอยากเฮ็ดงานด้วยล่ะนะคะน้องก็บอกว่านี่ละเวลาอ่ายามหาได้น้องก็อยากเฝ้าหาเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ สุดยอดมากๆนะคะตอนนี้ว่ากันมากลายเป็นที่จับตาของบรรดาอ่าข่าวช่องต่างๆของสื่อต่างๆมากมายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเอานั่นละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ของแม่หน่อยนะคะเชื่อว่าคนสิเบิงคนเบิงสิแสนอย่างแน่คนเบิงแสนหนึ่งอย่างแน่นอนละไปนะคะเพราะว่า เห็นอ่าแม่หน่อยเฮ็ดถึงขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะจังไดว่าเอาพวงกุญแจมาแบบเอาตุ๊กตามาห้อยเป็นพวงกุญแจนะคะเอานั่นค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นสีสันในมื้อนี้วันเถาะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนนะคะแต่ว่า อ่าแอดมินในมื้อนี้ค่ะพี่น้องนะคะสิอัดได้คลิปนี้นะสิเป็นคลิปสุดท้ายของมื้อนี้เป็นหยังคือว่าจังสันเพราะว่ามื้อนี้นี่ สิเดินทางค่ะพี่น้องสิเดินทางไปสระแก้วนะคะไป ทำบุญกฐินค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมโต๊ะยังเรียบร้อยเบิดแล้วแล้วก็ เฝ้ามาอัดคลิปอัดข่าวสู่พี่น้องฟังย่านบ่มีเวลาอัดพี่น้อง มื้อนี้มื้ออื่นพุ่นละมื้ออื่นกับมื้ออื่นนี่สิเป็นน่าจะเป็นมื้อทอดพี่น้อง มื้ออื่นนี่ก็บ่มีเวลาอ่านให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันคันบ่แม่นมื้อฮื้อเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ย่าน เอฟ ซี แฟนคลับก็ แบบว่าห่างหายไปโดนนะคะก็นี่ล่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฟ้าวมาอัดข่าวสู่พี่น้องฟังซะก่อนแล้วก็สิฟ้าวอัพให้ เอฟ ซี แฟนคลับเบิ่งรัวๆพุ่นล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ประมาณสามคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะเขาก็มาสวัสดีค่ะ